ระบบการเงินโลกกำลังเข้าสู่การปฏิวัติครั้งใหญ่ เงินกำลังเปลี่ยนรูป สินทรัพย์กำลังถูกพลิกโฉมในแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
เป็นกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเกาะติดเลย
ใช่ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง coin วันโอวัน ไว้ด้วย เพื่อให้ทันทุกพัฒนาการสำคัญ
การเปลี่ยนผ่านนี้มันชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ นะ
ผู้อำนวยการ ไอ เอ็ม เอฟ คริสตาลีนา จอร์จิโอ ก็ประกาศออกมาแล้ว
ว่าเงิน fiat กำลังเดินหน้าสู่รูปแบบดิจิตอล
นี่คือความเป็นจริงที่ทุกประเทศต้องเผชิญหน้า ต้องทำความเข้าใจ
แล้วก็ต้องกำหนดทิศทางของตัวเองในโลกการเงินยุคใหม่
การหลับตาไม่ยอมรับความจริงนี่ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
แล้วความจริงที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้หยุดแค่ stable coin ที่ผูกกับเงินสกุลเดิมด้วย
แนวคิด tokenization of everything การแปลงทุกสิ่งให้กลายเป็นโทเค็นกำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว
มูลค่าอาจจะไม่จำเป็นต้องอิงกับดอลลาร์หรือยูโรเสมอไป
มันสามารถอยู่ในสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบอื่นได้เลย
ลองนึกภาพการถือครองกรรมสิทธิ์ในทองคำเป็นส่วนเล็กๆ ผ่านระบบดิจิตอลดูสิ
หรือการเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์ผ่านโทเค็น
นี่คือมิติใหม่ของการถือครองแล้วก็การแลกเปลี่ยนมูลค่า
เงินกำลังถูกปลดปล่อยจากข้อจำกัดทางกายภาพ
พอความเชื่อมั่นในเงินกระดาษบางสกุลเริ่มสั่นคลอน สินทรัพย์ดิจิทัลก็กลายเป็นทางเลือกที่ดูน่าสนใจขึ้นมา
การปฏิวัติครั้งนี้มันจำเป็นต้องมีเส้นทางสัญจรใหม่
ก็คือมาตรฐาน ISO สองศูนย์สองสองสอง
ใช่ ถือเป็นรากฐานสำคัญที่ประชาคม SWIFT กำลังวาง เพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าการชำระเงินข้ามพรมแดนไปเลย
จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเส้นตายที่ชัดเจนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
อันนี้คือวันสุดท้ายที่ทุกการชำระเงินข้ามพรมแดนต้องดำเนินการผ่านรูปแบบ ISO สองศูนย์สองสองสอง เท่านั้น
ไม่มีการเลื่อนกำหนดอีกต่อไปแล้ว
ระบบเก่าอย่าง FinMT จะยุติบทบาทลงอย่างสมบูรณ์ในวันนั้นเลย
การประกาศเส้นตายที่แน่นอนครั้งนี้ก็สร้างความชัดเจนให้กับสถาบันการเงินทั่วโลก
แม้ว่าการเปลี่ยนผ่านระบบจะเป็นเรื่องใหญ่ต้องใช้เวลา ทรัพยากร ให้สอดรับกับมาตรฐานใหม่
การที่เคยมีการเลื่อนกำหนดเส้นตายออกไปก่อนหน้านี้ มันก็สร้างความสับสน
ทำให้การวางแผนกับลูกค้าเป็นไปได้ยาก เพราะก็คาดการณ์กันว่าจะมีการเลื่อนอีก
แต่ครั้งนี้การยืนยันอย่างหนักแน่นทำให้ทุกฝ่ายต้องเร่งเตรียมความพร้อม
เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อถึงกำหนด
ประเด็นที่น่าจับตาก็คือ การเชื่อมโยงมาตรฐานใหม่นี้เข้ากับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าเดิม
บี เอ็น วาย Mellon ซึ่งเป็นพันธมิตรของ Ripple ได้ประกาศใช้งาน ISO สองศูนย์ศูนย์สองสอง แล้ว
ก็เลยมีการคาดการณ์ว่า หากระบบสำคัญอย่าง SWIFT และ ดี ที ซี หันมาใช้เทคโนโลยี ดี แอล ที
หรือ Distributed Ledger Technology เทคโนโลยีบันทึกข้อมูลแบบกระจายศูนย์
ภายในปีนี้ตลาดการใช้งานจริงของ XRP ก็จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในปีนี้เช่นกัน
ไม่ใช่แค่ในสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปเท่านั้น
ประเทศต่างๆ ทั่วโลกกำลังเล็งเห็นความจำเป็นของการปรับตัวครั้งนี้
เราจึงเห็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการเงินดิจิทัลเกิดขึ้นในหลายภูมิภาค
ไม่ได้จำกัดแค่บริการโอนเงิน แต่รวมถึงบริการทางการเงินรูปแบบอื่น ๆ ด้วย
หนึ่งในผู้เล่นที่เคลื่อนไหวอย่างโดดเด่นก็คือ Ripple
ล่าสุดพวกเขาได้ขยายบริการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Custody ไปยังทวีปแอฟริกา
โดยจับมือกับ Absa Bank ธนาคารยักษ์ใหญ่ในแอฟริกาใต้
นี่ถือเป็นพันธมิตรระดับสถาบันรายแรกของ Ripple ในทวีปนี้เลย
ความร่วมมือนี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า ธนาคารขนาดใหญ่ในแอฟริกากำลังให้ความสนใจสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างจริงจัง
Absa Bank จะนำเทคโนโลยี Custody ของ Ripple ซึ่งมีความปลอดภัยสูง แล้วก็รองรับการขยายตัวได้ดี
มาใช้ให้บริการเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิทัล ทั้งที่เป็นโทเค็นและคริปโตเคอเรนซีแก่ลูกค้าสถาบันของตน
การขยายตัวครั้งนี้ทำให้เครือข่าย Custody ของ Ripple ครอบคลุมภูมิภาคสำคัญทั่วโลกแล้ว
ทั้งยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชียแปซิฟิก ลาติโนอเมริกา และล่าสุดคือแอฟริกา
สะท้อนถึงความต้องการโครงสร้างพื้นฐานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลที่มั่นคง ปลอดภัยในตลาดเกิดใหม่ที่กำลังเติบโต
Ripple กำลังมีบทบาทสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของสินทรัพย์ดิจิทัลในแอฟริกา
พอกฎระเบียบเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น สถาบันการเงินก็ยิ่งเปิดรับโซลูชันบนบล็อกเชน
โครงสร้างพื้นฐานที่ Ripple สร้างขึ้น ช่วยให้สถาบันอย่าง Absa สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการด้านสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างมั่นใจ
ยิ่งไปกว่านั้น Ripple มีการใช้งานเหรียญ อาร์ แอล ยู เอส ดี ซึ่งเป็น stablecoin ที่ตรึงมูลค่ากับดอลลาร์สหรัฐ
ในแอฟริกาอยู่แล้ว ผ่านผู้ให้บริการชำระเงินอย่าง Shipper
แสดงให้เห็นว่า Ripple ได้วางรากฐานการใช้งาน XRP Ledger และ อาร์ แอล ยู เอส ดี ในภูมิภาคนี้มาระยะหนึ่งแล้ว
อีกบริษัทที่น่าจับตามองคือ WeBiz
พวกเขายื่นเอกสารต่อกลตสหรัฐ เปิดเผยแผนการสร้างแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนรางวัลจากการเดินทางในรูปแบบโทเค็น
โดยจะใช้ XRP Stablecoin Settlement เป็นกลไกสำคัญในการชำระราคา
เรื่องนี้ฟังดูน่าสนใจมากเลย อุตสาหกรรมสะสมแต้มหรือ loyalty เนี่ย
มูลค่ามันมหาศาลกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์
แต่ก็กระจัดกระจายแล้วก็ขาดการเชื่อมต่อกัน
การนำโทเค็นเข้ามาใช้จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรบ้าง
เป้าหมายหลักของ WeBiz คือการสร้างสภาพคล่อง เพิ่มความโปร่งใส
แล้วก็ทำให้ระบบสะสมแต้มของธุรกิจต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันได้
ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน โรงแรม หรือพันธมิตรอื่น ๆ
นักเดินทางจะสามารถแลกเปลี่ยน แล้วก็ใช้คะแนนสะสมข้ามแบรนด์ ข้ามภูมิภาคได้อย่างสะดวก รวดเร็วแบบเรียลไทม์
โดยอาศัยเทคโนโลยีโทเค็นแล้วก็ประสิทธิภาพของ XRP ในการชำระราคา
นี่คือตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาประยุกต์ใช้แก้ปัญหาที่มีอยู่จริงในโลกธุรกิจ
สร้างประโยชน์ทั้งต่อผู้ประกอบการและผู้บริโภค ทำให้ระบบนิเวศของรางวัลการเดินทางมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ผู้บริหารของ WeBiz ชี้ว่า ตลาด Loyalty ทั่วโลกนั้นใหญ่โต แต่ขาดความเป็นเอกภาพ
พวกเขาจึงมุ่งสร้างแพลตฟอร์มกลางแบบโทเค็นเพื่อปลดล็อกสภาพคล่องที่ติดขัด
แล้วก็ทำให้การแลกรางวัลทั่วโลกเป็นเรื่องง่าย
การใช้ XRP Stablecoin Settlement จะทำให้การแปลงมูลค่าเป็นไปอย่างรวดเร็ว ต้นทุนต่ำ และก็ตรวจสอบได้
จากผู้เล่นที่เน้นแก้ปัญหาเฉพาะทาง มาสู่ยักษ์ใหญ่ในโลกการเงินกันบ้าง
นั่นคือ BlackRock บริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Larry Fink ซี อี โอ ของ BlackRock ประกาศทิศทางชัดเจน
ว่าบริษัทกำลังมุ่งสู่การแปลงสินทรัพย์ทางการเงินแบบดั้งเดิมให้เป็นดิจิทัลหรือ Tokenization
Fink มองการไกลว่า ถ้าหากพวกเขาสามารถแปลงกองทุน อี ที เอฟ ให้เป็นโทเค็นได้สำเร็จ
จะเป็นการเปิดประตูต้อนรับนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่คุ้นเคยกับโลกคริปโตอยู่แล้ว
ให้เข้ามาลงทุนในผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษียณระยะยาวได้ง่ายขึ้น ผ่านช่องทางดิจิทัลที่พวกเขาถนัด
นี่คือโอกาสระลอกใหม่ที่จะขับเคลื่อน BlackRock ไปอีกหลายทศวรรษ
BlackRock ไม่ได้เพียงแค่พูด แต่ได้ลงมือทำแล้ว
พวกเขาได้เปิดตัวกองทุนตลาดเงินที่แปลงเป็นโทเค็นชื่อ BUIDL
ซึ่งถือเป็นกองทุนโทเค็นประเภทนี้ที่ใหญ่ที่สุดกองหนึ่ง
ตัวฟิงค์เองก็เปลี่ยนทัศนคติจากเดิมที่เคยวิจารณ์คริปโตว่าเป็นเครื่องมือฟอกเงิน
มาเป็นผู้ที่มองเห็นศักยภาพและสนับสนุนเทคโนโลยีนี้
ฟิงค์ยอมรับว่ามุมมองของเขาพัฒนาขึ้นตามกาลเวลาแล้วก็องค์ความรู้
เขาเชื่อว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการปฏิวัติ
ที่สินทรัพย์ทุกประเภทตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์ หุ้นพันธบัตรจะถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบโทเค็น
มีเงินทุนจำนวนมหาศาลกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ทั่วโลกที่อยู่ในกระเป๋าเงินดิจิทัล
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่นอกสหรัฐ การแปลง อี ที เอฟ เป็นดิจิตอลจะเป็นสะพานเชื่อมให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงการลงทุนแบบดั้งเดิมได้
เมื่อพูดถึง Larry Fink บทบาทของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ใน BlackRock
เขายังได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานร่วมชั่วคราวของ World Economic Forum หรือ ดับเบิลยู อี เอฟ
โดยมีภารกิจหลักในการขับเคลื่อนประเด็น อี เอส จี สิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล
แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลด้วย
ความเชื่อมโยงนี้สะท้อนให้เห็นอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของ BlackRock ในเวทีโลก
แล้วก็ความสอดคล้องกับวาระของ วี อี เอฟ ซึ่งน่าสนใจว่า Ripple เองก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่เป็นส่วนหนึ่งของ วี อี เอฟ เช่นกัน
บทบาทของ Fink ใน วี อี เอฟ คาดว่าจะเน้นไปที่การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน
เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะการลงทุนที่ยั่งยืนตามแนวทาง อี เอส จี
แล้วก็การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล
ในบริบทของการขับเคลื่อนเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลนี้ มีมุมมองที่แตกต่างแล้วก็ชวนให้ขบคิดจากวิทนีย์เว็บ
ซึ่งเธอกล่าวอ้างในรายการของเกล็นแบ็กว่า Larry Fink และกลุ่มผู้มีอำนาจกำลังผลักดันวาระที่ใหญ่กว่านั้น
คือการแปลงทุกสิ่งให้เป็นโทเค็นบนบัญชีแยกประเภทดิจิทัลสากล
หรือ Universal Digital Ledger โดยทุกอย่างจะมีรหัสเฉพาะตัวกำกับไว้
ตอนคำกล่าวอ้างของเว็บ วาระการทำโทเค็นนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่สินทรัพย์ทางการเงินหรืออสังหาริมทรัพย์เท่านั้น
แต่ยังครอบคลุมถึงความพยายามในการแปลงโลกธรรมชาติให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางการเงินด้วย
ตัวอย่างเช่น ป่าอเมซอน อุทยานแห่งชาติ แม่น้ำ หรือแม้กระทั่งมหาสมุทร
แนวคิดการแปลงธรรมชาติให้เป็นสินทรัพย์ทางการเงินนี่ ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มาก
มันจะทำงานอย่างไรในทางปฏิบัติ
เว็บอธิบายว่ามีความพยายามที่จะสร้างกลไกให้สิ่งเหล่านี้สามารถถูกแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆ หรือ fractionalize
แล้วก็นำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในตลาด เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า ชนชั้นสินทรัพย์ใหม่
หรือโอกาสของธรรมชาติ nature's opportunity
ลองนึกภาพป่าอเมซอนถูกแปลงเป็นโทเค็น โดยแต่ละเฮกตาร์อาจแทนด้วยโทเค็นหนึ่งหน่วย
มีรหัสเฉพาะบนบล็อกเชน แล้วก็อาจมีการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นโดรน เพื่อติดตามประเมินมูลค่าสินทรัพย์ธรรมชาตินั้นๆ
เว็บเชื่อมโยงแนวคิดนี้กับวาทกรรม คุณจะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองและมีความสุข
You own nothing and be happy.
แต่ตีความในมุมกลับว่า แท้จริงแล้วมันคือความพยายามของคนบางกลุ่ม ที่ต้องการจะเข้าครอบครองทุกสิ่ง
รวมถึงสิ่งที่เคยเป็นสมบัติส่วนร่วมของมนุษยชาติ หรือ Public Commons ที่ไม่เคยมีใครอ้างกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของมาก่อน
เว็บชี้ไปที่กลุ่มองค์กรอย่างเช่น Natural Asset Corporations และ Intrinsic Exchange Group
ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างตลาดสินทรัพย์ธรรมชาติขนาดมหึมานี้
เพื่อเปิดช่องทางให้พวกเขาสามารถเก็งกำไรต่อไปได้
เป็นการดูดซับทรัพยากรธรรมชาติเข้าสู่ระบบการเงิน แบ่งเป็นชิ้นส่วน แล้วนำไปซื้อขายเพื่อแสวงหากำไร
ท่ามกลางความปั่นป่วนและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่นี้ สถานะของเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงเป็นเดิมพันที่สำคัญ
สหรัฐกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อรักษาอำนาจนำของสกุลเงินตนเองไว้
โดนัลด์ทรัมป์ก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าต้องการให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งแกร่ง
เขามองว่าการรวมกลุ่มของ บริกส์ เป็นภัยคุกคามต่อดอลลาร์
แล้วก็ได้กล่าวถึงการใช้กำแพงภาษีกับประเทศสมาชิก บี อาร์ เอ็กซ์ เพื่อกดดันให้ออกจากกลุ่ม
อย่างไรก็ตาม ข้อเท็จจริงคือยังไม่มีประเทศใดถอนตัวออกจาก บริกส์ ตามคำกล่าวอ้างนั้น
การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัล การขยายตัวของ Tokenization การแข่งขันของมหาอำนาจ และความพยายามรักษาอำนาจเดิม
ทั้งหมดนี้กำลังถักทอเป็นภาพอนาคตการเงินโลกที่ซับซ้อนและก็น่าติดตามอย่างยิ่ง
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ติดตามความเคลื่อนไหวและมุมมองที่น่าสนใจในโลกการเงินดิจิทัล ได้ที่ช่อง coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง